น้องเอ้ยเบิ่งเด็กน้อยเด้อ เบิ่งเด็กน้อย Make video make video make video make video หนูเพียง หนู make video มันน้องหนู make video make video ลูก
Un vidéo.
เอ้ย อุ้ยปะ เออตัวตัวเลยหนู make video เด็กน้อยเด็กน้อยไงกันหมดแล้ว ไงกันหมดแล้ว เด็กน้อยไงกันหมดแล้วพี่น้องเอ้ยมาเที่ยวชายทะเลอยู่ข้างบ้านนะคะ ว้าว Bonjour ça va bien ไปเลยลูกไปเลย
Non, va sur le sable. Bonjour.
Bonjour
Bonjour.
Bonjour bonjour ça va bien Merci. เบิ่งได้หินได้หินหินโอ้เล่นหินกันหิน
T'as rien du tout.
เนี่ย Thailand acheter นะลุงนะไทยแลนด์เนี่ย acheter นะเนี่ย เนี่ย acheter นะ Thailand no free นะ Acheter อุ้ย shop ทุเช่
Acheter ça?
อุ้ย acheter
Acheter?
for shop เนี่ย
Ah, ça, achète.
ซื้อ
Ça, achète.
อุ้ย
Oui, pourquoi on achète ça?
No อุ้ย no free no free not same no เมีย no yes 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 acheter อุ้ยอืม โอลาล่า โอลาล่าเนี่ยนี่ปิดจมูกก่อนพาหลานหน่อยมาเล่นน้ำกัน ไม่ได้เล่นน้ำหรอกมาเดิน อ่ะอ่ะอ่ะค่อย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 
Quoi? Mais attends,
พาเด็กน้อยมาเล่นกัน นี่ชายทะเลนี่บ่มีมันบ่มีนั่นเนาะ มันบ่มีแดด นี่เบิ่งเด้อค่ะ บ้านเฮานี่ต้องซื้อเด้เนี่ยบ้านเฮาต้องซื้อเห็นบ่ โอ้ยบ้านเขานี่เต็มอาญะอยู่ไหนเห็นบ่ โอ้ยบักพร้าวก็ล้นบ่ได้เห็นบ่น่ะ มีใครเก็บบ่เอ้ยบักพร้าวบ่ได้เห็นบ่เต็มอาญะอยู่ ล้นตุ๊บปะตับอยู่น่ะ เห็นบักพร้าวบ่นั่นน่ะอยู่ไกลหลายมันสิหล่นใส่หัว เบิ่งเด้อบักพร้าวเดี๋ยวมื้อนี้บ่มีแดดเด้อพี่น้องโอ้โหมีแดดละยุ่งเลย โอเคนะคะซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยชายทะเล นิวแคลิโดเนียโนเมียค่ะ